สพฐ.ขานรับมติครม.เดินหน้าส่งเสริมการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่า จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้มีมติอนุมัติโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลาระยะที่ 2 เพื่อจัดหาอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมต่อผู้เรียนในแต่ละวัย Anywhere Anytime ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้ครอบคลุมสถานศึกษาในสังกัดสพฐ.จำนวน 29,312 โรงเรียน ในกรอบระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2572 เพื่อใช้ในกิจกรรม เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อลดภาระนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดากล่าวว่า สพฐ.พร้อมขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ลงสู่สถานศึกษาและผู้เรียนทั่วประเทศ เพื่อยกระดับการศึกษาไทยในภาพรวมทั้งระบบ โดยนโยบายการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลา คือการใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ที่เท่าทันโลกแห่งความผันผวน ที่สามารถทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างรวดเร็ว สะดวก และเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา โดยจะมีการพัฒนาระบบนิเวศด้านเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสนับสนุนให้นักเรียนมีโอกาสเข้าถึงอย่างเท่าเทียม ทั้งนี้ถือเป็นการยกระดับการศึกษาของไทยครั้งใหญ่ ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีเครื่องมือและระบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม ปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิทัลออนไลน์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ส่งผลให้ประเทศไทยเกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ทำให้ผู้เรียนและครูยิ้มได้ เรียนดีมีความสุขได้อย่างแท้จริง